ขอโชคลาภนะคะก็เป็นธูปมหารวยแปดแปดแปดนะคะธูปของเรานะคะของเจ๊ฟองเบียร์ก็คือ อ่าเราทำการ ปลุกเสกผ่านพิธีอันเป็น มหามงคลแล้วก็ยิ่งมงคลสุดๆนะคะอ่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อ่าผิดพลาดประการใดตรงไหนเจ๊ฟองเบียร์กราบขออภัยด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้นำ สื่อออกไปนะคะ ล้วนแล้วแต่ ดวงนะคะ อ่าอยู่ที่ดวง นะคะผิดพลาดประการใดตรงไหนเจ๊ฟองเบียร์กราบขออภัยด้วยนะคะอ่ะขอทุกท่านนะคะสมหวังในงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งจะทำการออกผลในวันพรุ่งนี้ จริงๆแล้วหลายๆคนบอกว่าแม่เลขนั้นดังเลขนี้ดังจะมาไหมอย่างนั้นอย่างนี้เอาจริงๆเลยเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้ตาม ความชอบ แล้วก็ให้ตาม อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะสูตรที่ตัวเอง ใช้มานะคะเออเรามองดูแล้วเรา คิดแล้วก็อ่ะเอาที่มันคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดนะคะที่มันน่าจะออกนะคะซึ่ง จะไปตรงกับเลขดังเลขอะไรอันเนี้ยเจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีอ่า ที่จะให้ไปตรงนะคะเพราะว่าเรา เนาะหลายๆคนติดตามมาแล้วก็ก็น่าจะทราบว่าเราก็เจ๊ฟองเบียร์ก็ให้แนวทางแบบนี้มานานนานแล้วนะคะเออเราก็ให้ของเรามาแบบนี้มา เออเลื่อยเปื่อยของเรามาแบบนี้มานานแล้วนะคะเออจริงๆแล้วการให้เลขของอ่าของเราเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าอาจจะไปตรงกับเลขดังเลขไอ้นั่นเลขไอ้นี่เราอันนี้คือเราไม่ได้มี เออเราเราไม่ได้ไปดูนะคะว่ามันเออมันตรงหรือยังไงเราก็ให้ของเราไปนะฮะก็สุดแท้แล้วแต่ชอบแล้วแต่อ่า ความชอบส่วนตัวเนาะอ่ะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าในเรื่องของแนวทางก็ ให้ทุกท่านนะคะดู เพื่อเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคนะคะงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งจะทำการออกผลนะคะในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์แล้วเดี๋ยวเราดูเลขอ่ะใครเห็นเลขอะไรฝากพิมพ์ขึ้นมาให้ด้วยนะคะ กับสวัสดีทั้ง เก้าพันห้าร้อย ท่านนะคะสวัสดีค่ะ อย่าไปซีเรียสมากค่ะคุณผู้ชม เออเอาเท่าที่ได้นะคะ เออไม่ต้องไปดิ้นบางคนดิ้นโอ้ยกลัวจะแบบว่า เนาะอืมบางครั้งแบบ เลขมันดังสุดๆแล้วว่าอืม อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะอ่ะจะแตะได้ไหมแตะสัก สักหมื่นหนึ่งได้ไหม อ่ะใครเห็นเลขอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็งวดนี้ อ่าเจ็ด เราให้เจ็ดเจอ่าเจ๊ฟองเบียร์ให้เจ็ดนะคะงวดนี้ ก็ลองดูนะคะมาหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้หรอกเนาะอ่ะเราก็พูดกันตรงๆนั่นแหละเออเราก็ไม่สามารถที่จะไป รับรู้หรือว่าสามารถที่จะไปรู้อนาคตได้เนาะไม่งั้นก็รวยกันโอ้โหมากมายไก่กองแล้ว เออ ก็ลองดูกันแล้วกันนะคะ เผื่อ เลขเจ็ดของเจ๊ฟองเบียร์อาจจะไป ดนจิตดนใจสะกิดลูกบอลเออเผื่อจะฟุกมาสัก เออสักงวดแต่งวดที่แล้วเราไม่มานะงวดที่แล้วเราเต็มที่เลยนะฮะเบล อ่าแต่เมื่อหนึ่งกุมอ่าสิบหกไม่ใช่สิบหกสิบเจ็ดเนาะ สิบหกหรือสิบเจ็ดเดี๋ยวสรุป อ่าสิบเจ็ดนะฮะเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกรานะฮะก็หกหนึ่ง เออต้องบอกก่อนว่างวดนั้นแบบอันนี้เราก็เข้าใจอยู่ว่าหกหนึ่งมันเป็นเลขดังอ่ะ เออเลขวันครู แล้วเราก็เออให้หกหนึ่งอีกแต่คือจริงๆแล้วตอนนั้นคือเราคำนวณได้จริงๆนะหกหนึ่งอ่ะเราคิดว่ามันเออมันมันน่าจะออกจริงๆอ่ะแล้วก็คืนนั้นเราก็มาจุดธูปก็ได้หกหนึ่งอีกแล้วออกจริงๆเลยหกหนึ่งอ่ะ ของวดนี้นะคะ ท่านที่มารับชมในไลฟ์สดนี้นะคะสมหวังกันทุกๆท่านแล้วก็ เจ๊ฟองเบียร์ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะแต่ถ้าไม่มาเราก็ต้องกราบขออภัยไว้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงจังหวะนะคะของคนเราเนาะเอ่อหวยไม่ได้ถูกกันทุกงวดนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ท่านกราบสวัสดีเป็นอย่างยิ่งเลยอ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะแม่คนละหนึ่งแชร์ทิ้งไว้ก็ยังดีนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะคือไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะหลายๆคนบอกว่าอุ้ยถ้าแชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์แล้วจะเป็นอะไรไหมไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะคือพรุ่งนี้เตรียมถูกหวยได้เลยนะคะ อ่าเพราะว่าการที่มีน้ำใจต่อผู้อื่นนั่นแหละค่ะนะคะเป็นสิ่งที่เราจะได้ตอบรับกลับมาคือการแบบเนาะถูกหวยเนาะอ่าหลายๆคนบอกแม่หนูยังไม่ได้แชร์เลยอ่ะเออไม่เป็นไรค่ะสำหรับคนที่เขาแชร์แล้วก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมถูกหวยอย่างเดียวนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากนะคุณแม่เนาะอ้าวสวยด้วยรวยด้วยนะอ่ะเห็นเลขอะไร ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายอ่ะสวัสดีค่ะอ่าแนวทางก็คือแนวทางเนาะอ่าก็ดูเพื่อ ความบันเทิงดูเพื่อพอหอมปากหอมคอ นะคะ เออไม่มีใครรู้นะคะว่าเลข จะออกตัวไหนจะมาอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวใบแนวทางวันนี้ฟันเจ็ดนะคะงวดนี้ฟันเจ็ด เพราะว่าไปดูสถิติมาเนี่ยก็โอ้ยวันศุกร์นี้เขามาดกเนาะเจ็ดเนี่ย อืมวันศุกร์นี้เจ็ดเขามาแบบว่า ดกเลยนะเธอ จริงๆวันศุกร์นี้เจ็ดมาดกมากนะ สถิติหวยออกวันศุกร์เจ็ดค่อนข้างมาเยอะอ่ะก็เลยเจ็ดก็แล้วกันขอให้เจ็ดมานะฮะขอให้เจ็ดมามาแบบว่า มาแบบปั๊วแบบปังนะ อ่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะเก้าหกสี่นะคุณแม่ แล้วก็ใบ ใบแนวทางอ่ะอันนี้ใบแนวทางนะคะ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่า ไม่ค่อยชัดอะสิอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดแปดเม็ดเดียวเจ็ดเก้าค่ะอุ๊ยแต่มีความคล้ายคลึงนะ เราจุดธูปได้เก้าหกสี่อันนี้เก้าเจ็ดหกชนอะไรอ่ะชนเก้าหกเหรออ่ะขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะอ่าชอบก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะไม่ชอบผ่านได้เลยอ่ะขอทุกคนสมหวังในวันพรุ่งนี้ในการเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยนะคะผิดพลาดประการใดตรงไหนนะคะเจ๊ฟองเบียร์กลับขออภัยด้วยนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะอ่าอย่าไปซีเรียสนะคะคุณแม่เอาขำๆเนาะสนุกสนานกันไปแล้วก็ขอให้เลขนี้ดลจิตดลใจนะคะอ่าออกผลในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกๆท่านนะคะสมหวังนะคะกับทุกๆคนนะคะอ่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคต้องย้ำเสมอนะคะว่ามีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวังนะคะไม่มีอะไรแน่นอนกับคำว่าหวยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีสตินะคะต้องมีสติต้องมีสตังค์ด้วยเนาะอันนี้เจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้จะมาไลฟ์สดอ่าให้ตัวเลขแล้วทำให้คนดูนะคะเกิดความงมงายหรือเกิดความอ่าลุ่มหลงอะไรเราไลฟ์สดเผยแผ่แบบนี้ออกไปเราก็พูดเตือนสติทุกๆทุกๆคนอยู่แล้วเนาะอ่าอันนี้มันเป็นหน้าที่ที่เจ๊ฟองเบียร์จะต้องพูดนะคะอ่าเผื่อเด็กเยาวชนดูอยู่นะคะอ่าเขาจะได้รู้ด้วยเนาะอ่าไม่มีใครสมหวังในการเสี่ยงโชคทุกๆงวดเสมอไปนะคะอันนี้จริงนะอันนี้เรื่องจริงไม่มีใครถูกหวยทุกงวดเพราะฉะนั้นแล้วของแบบนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะคะขึ้นอยู่กับอ่าหลายๆอย่างเนาะเออมันไม่ได้ถูกกันง่ายๆนะหวยจริงๆหวยไม่ได้ถูกกันง่ายๆนะคะอ่าเพราะว่าหนึ่งเลยการเสี่ยงโชคก็มีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวังนะคะเอาพอ สนุกสนานนะคะ พอได้ลุ้นนะคะ พอได้ เออ หอมปากหอมคอนะคะ มีกินอยู่กินใช้นะคะ เออไอหวยบางบางครั้งมันก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าลาภลอยเนาะเออ อ่ะโอเค